ครับผมครับ สวัสดีครับพี่น้อง ก่อนอื่นต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนะครับ ที่เอาเท้ามาโชว์ให้พี่น้องเด้อครับ อันพี่น้องเห็นอยู่ข้างเท้าผมบ่ครับนี่ โดนจนได้พี่น้องครับ โดนจนได้ครับพี่น้อง โดนตะขาบยักษ์กัดจนได้ครับพี่น้อง โอ้ เต็มๆ เลยครับพี่น้อง ปวดตุ๊บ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 เลยพี่น้องเอ้ย ปวดขนาดครับนี่ นี่ผมจัดการเขาได้เลยพี่น้อง โอ้ย ผมจะให้เบิ่งหม่องเขากัดครับ <coughs> นี่นะพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมครับ ดำๆ นี่ครับนี่ เจ็บปวดถึงใจเลยพี่น้องเอ้ย สุดๆ เลยครับนี่ โอ้ย อันนี้ผมจัดการเขาได้เลยพี่น้อง จัดการเขาเรียบร้อยแล้วครับ พอดีเปิดน้ำในห้องน้ำไปพี่น้อง คิดว่าน้ำสิเต็มอ่างนะครับ ก็เลยไปปิด เปิดไฟครัวเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เปิดไฟห้องน้ำครับพี่น้อง ย่างเข้าไปเลยครับ โดนซะพี่น้องเอ้ย ทีแรกนึกว่าอิหยังมาไต่ขา ก็เลยออกมาเปิดไฟ ณ ตอนนั้นยังบ่รู้ว่าเจ้าของโดนกัดเลยเด้อพี่น้อง พอแต่เปิดไฟปุ๊บ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ไต่อยู่ในห้องน้ำเต็มๆ เลยครับนี่ บัดคราวนี้ไปเบิ่งเท้าเจ้าของ โอ้โห พี่น้อง เลือดครับ เลือดซึม ค่อยซึมๆ ออกมาครับ เลือดซึมออกมา ในความปวดก็ค่อยขึ้น ขึ้นมาเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ตุบๆ ตุบๆ นะครับ ความปวดก็ได้ โอ้ ยุงหลายเลยพี่น้องเนาะ กินยุงก่อน ยุงก็หลายๆ ครับ ปวดตุบๆ ตุบ เลือดก็ค่อยซึมออกมาพี่น้อง โอ้ย ปวดแฮงครับ ณ ตอนนี้คือซาเท้าซาขาเลยพี่น้อง โอ้ย ปวดแฮงพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยครับ นี่แหละพี่น้อง ความ คืออย่างในความประมาทนิดนึงครับ แค่เปิดไฟแล้วก็เข้าห้องน้ำนึงก็สิเป็นจั่งใด ผมก็ได้ประมาทคักโพด มักง่ายคักโพด โดนซะครับ โดนเต็มๆ แล้วนี่พี่น้องเอ้ย ปวดแฮงครับ ดีที่ว่าเป็นพ่อเด้อพี่น้อง แต่เป็นน้องแพรวน้องพราวนะ โอ้ จะสิว่าจั่งใดครับ จะได้โตนลูก ดีที่ว่ามากัดพ่อ โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ปวด ของปวดแฮงครับ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็กินยาพาราไป 2 เม็ดแล้วพี่น้อง แต่โดนตอดได้ไหมเนี่ย ผมก็เอายาหม่องมาทานะครับ อันยาหม่องทาถ้วยทองเนี่ยพี่น้อง ทาเรียบร้อยแล้ว โอ้ ยุง ปวดแฮงพี่น้องเอ้ย ปวดแฮงครับนี่ ปวดอย่างมากเลยครับนี่ ยาพารา 2 เม็ดกับยาหม่องทาตราถ้วยทอง ทาสามสี่เทื่อแล้วนะครับนี่ สิทุเลาอาการเจ็บปวดได้แน่บ่ โอ้ พี่น้องเอ้ยครับ มื้อนี้พอดี มื้อนี้พี่น้องฝนตกแฮงครับพี่น้อง ตกอย่างหนักเลยครับนี่ น้ำก็สิท่วมฮังท่วมฮูเขาพี่น้อง เขาก็เลยออกมาครับ พอดีเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เปิดประตูหน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านให้เขาย่างเข้าย่างออกครับ ให้เขาเข้าไปถ่ายไปเยี่ยวนะครับ ก็นี่แหละ เขาก็ขึ้นมาช่วงเฮาเปิดประตูไว้นี่แหละพี่น้อง มันจบกับวันนี้ฝนตกแฮงนะครับ เขาก็เลยขึ้นมา โอ้ พี่น้องเอ้ย ปวดตุ๊บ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 เลยพี่น้อง โอ้ย ปวดครับ ค่อยๆ เดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งนี่เด้อพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากันเด้อครับนี่ มันปวดแฮงครับ ยุงก็หลาย ถืกกัดประมาณ 4 ทุ่มกว่าพี่น้อง โอ้ย สุดๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ดีขึ้นก็สิไปหาหมอเด้อครับพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับที่เอาเท้ามาโชว์เด้อพี่น้องเด้อครับ อย่าว่ากันเด้อครับ อันนี้เอามาเตือนภัยเด้อพี่น้อง บ่ได้มีเจตนาอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าเท้ามันก็อยู่เป็นอวัยวะที่ว่าอยู่ล่างสุดนะพี่น้อง ก็บ่สมควรเอามาโชว์นะครับพี่น้อง แต่ว่าก็เอามาเตือนภัยครับ เพราะมันโดนกัดอยู่เท้าพอดี โอ้ พี่น้องเอ้ย เต็มๆ นะครับนี่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันนะครับเด้อ ที่เอาเท้ามาโชว์เด้อพี่น้อง เอามาเตือนภัยพี่น้อง อยู่ในบ้านเจ้าของแท้ๆ ครับพี่น้องเอ้ย อยู่ในบ้านเจ้าของแท้ๆ มันเป็นเสี้ยววินาทีอีหลีพี่น้อง แค่ผมเปิดประตู เอ้ย ผมเปิดไฟครับ แค่เปิดไฟก็ทุกอย่างก็จบแล้ว คราวนี้บ่ได้เปิดไฟ เข้าไปถืกกัดจ้อยเรียบร้อย โอ้ย ผู้ใดว่าโดนกัดนี่บ่รู้เด้อพี่น้องเอ้ยครับ เจ็บปวดถึงใจเลยพี่น้องเอ้ย เจ็บปวดจี๊ดจ๊าดถึงใจนะครับ ปวดตุ๊บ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 เลยพี่น้องเอ้ย ปวดคักปวดแน่ครับพี่น้อง เท้าชาขาชาเลยครับ โดนกัดใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย ชาเลยครับนี่ เวลาเฮาก้าวเท้าเราเหยียบลงพื้นพี่น้อง แบบเหมือนมันไร้ความรู้สึกไปเลยครับ โอ้ย พี่น้อง เสียงกันแปะๆ อันตียุงนะพี่น้อง ยุงก็หลายโพด ก็หน้าฝนนะพี่น้องเด้อครับ เตือนภัยพี่น้องนะครับ ระมัดระวังสัตว์มีพิษพี่น้อง สัตว์มีพิษเนี่ยเขาจะมาจัดการเฮา โอ้ย ว่าจะเป็นตะขาบตัวน้อยตัวใหญ่ครับพี่น้อง แมงงอด แมงเม่า แมงป่องครับพี่น้อง พวกงูมีพิษ สัตว์มีพิษต่างๆ นะครับพี่น้อง หน้าฝนนี่แหละเขาจะมา โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ ปวดแฮง โอ้ย นั่งจักหน่อยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย อย่าว่ากันเลยพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง โอ้ย ปวดแฮงครับ ปวดแฮง ปวดบ่อย่างคักเลยพี่น้อง ยาพารา 2 เม็ด กับยาหม่องตราถ้วยทอง สิเอาอยู่บ่ แต่ว่าก่อนนอนก็สิกินอีกจัก 2 เม็ดอยู่พี่น้อง ถ้าบ่ดีขึ้นก็สิไปโรงพยาบาลนะพี่น้องเด้อครับ สังเกตเท้าเลยพี่น้อง บวมเป่งนะครับนี่ นี่ดิ สังเกตพี่น้อง บวมเป่งนะครับ นี่หม่องตอด หม่องโดนตอด โอ้ พี่น้องเอ้ย ครับ นี่แค่เปิดไฟ แค่เปิดไฟ เปิดไฟเข้าห้องน้ำแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็บ่เกิดเลยพี่น้อง อยู่ในบ้านแท้ๆ ก็อย่าว่าคิดว่าสิปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อครับ เพราะหน้าฝนนี่พวกตะขาบ พวกแมงงอดพวกนี้ มันสิขึ้นมาตอนใดเฮาบ่ฮู้เด้อพี่น้อง มันสิขึ้นมาตามซอก ตามขอบต่างๆ ตามต่างๆ นะครับ ที่เข้ามาได้ ขึ้นมาทันทีเลยพวกนี้ก็ได้ ฝนตกหนักซะแล้วพี่น้องมื้อนี้ เขาเจ้าบ่มีหม่องอยู่ เขาเจ้าก็ขึ้นมาแหละพี่น้อง บัดเขาเจ้าอยู่ในห้องน้ำ บัดผมเข้าห้องน้ำ บัดผมสิไปปิดน้ำในห้องน้ำก็บ่เปิดไฟจ้อย นี่แหละพี่น้อง ดีนะครับที่เป็นตะขาบ ถ้าเป็นสัตว์มีพิษที่ตัวใหญ่กว่าตะขาบนี่ โอ้ บ่อยากคิดสภาพเลยพี่น้องเอ้ย บ่อยากคิดสภาพเจ้าของเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย ปวดแฮง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตุบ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 เลยครับ โอ้ย ปวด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  ยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย อดทนถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้บ่ได้มาโอ้มาอวดให้พี่น้องเด้อครับ มาเตือนภัยพี่น้องเด้อครับเด้อ เตือนภัยว่าหน้าฝนนี่นะครับ สัตว์มีพิษ ก็เคยเตือนภัยพี่น้องงูเห่าเทื่อหนึ่งนะครับ ตะขาบเทื่อหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ บ่คิดว่าเจ้าของสิโดน ความประมาทแท้ๆ พี่น้องเอ้ย ความมักง่ายแท้ๆ เสี้ยววินาทีแค่เอามือไปถืกปลั๊กไฟซื่อๆ มันก็ติดแล้ว แต่เจ้าของมักง่ายคักโพด คิดว่าย่างก้าวเข้าห้องน้ำสองสามก้าวก็ถึงก๊อกน้ำแล้ว บ่คิดว่าสิเจอหยังครับ แต่ว่าก็เจอเต็มๆ เลยนี่ โดนจนได้พี่น้องเอ้ย โดนจนได้ ฝากพี่น้อง ฝากเตือนภัยพี่น้องนะครับเด้อ ระวังสัตว์มีพิษด้วยครับ หน้าฝนพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง ปวดตุบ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 เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย จะแพ้พิษเด้อครับพี่น้อง ย้านแต่เจ้าของแพ้พิษนี่แหละพี่น้องเอ้ย ภาวนาอย่าให้เจ้าของแพ้พิษเด้อพี่น้อง โอ้ย เจ็บปวดถึงใจพี่น้อง จี๊ดจ๊าดถึงใจเลยครับนี่ ผมเคยเห็นเขาเจ้าแพ้พิษพี่น้อง โอ้ ขาบวม โตบวมเลยเด้อพี่น้อง ร่างกายของคนแต่ละคนบ่คือกันนะพี่น้องเนาะ แต่ของผมคงสิบ่แพ้นะพี่น้อง คงสิบ่โชคร้ายขนาดนั้นนะครับพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ปวดมากพี่น้องเอ้ย อดเอาเด้อ อดเอาก่อน อดเอาก่อน เดี๋ยวบ่ไหวก็สิได้ไปโรงพยาบาลคืนนี้อีหลีละ แล้วเบิ่งสภาพเจ้าของก่อนพี่น้อง อดไหวก็อด อดไว้ก่อนครับ แต่อดบ่ไหว ปวดแฮงก็ต้องไปแหละพี่น้อง ปวดตุบๆ เหมือนอิหยังมาทุบขาเฮา ทุบเท้าเลยพี่น้อง ถึงใจ จี๊ดจ๊าดถึงใจเลย โอ้ย พ่อแม่เอ้ย อย่าให้เจอ อย่าให้ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้อีกเด้อ โอ้ย ปวดแฮงโพด เนี่ยพี่น้อง หน้าฝนนี่ครับ เฮาต้องบ่อย่าประมาทเด้อพี่น้องเด้อครับ พวกหญ้าพวกนี้ข้างบ้านก็เริ่มตัดเริ่มนี่เด้อพี่น้อง อันหญ้าอยู่ข้างบ้านนี่ผมตัดไปทีนึงนะครับ แต่ฝน ตัวนี้ฝนตกดูก็เขาเริ่มงามแล้ว เขางามเร็วเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาเซาปวดขากันเนาะ พี่น้อง ผมสิจัดการหญ้าอยู่ ไว้ครับ หน้าฝนสัตว์มีพิษก็หลาย ยุงจักหน่อยยุงลายพี่น้อง โอ้โห หน้าฝนนี่โตโหดร้ายคือยุงลายนี่ครับ ตัวน้อยๆ แต่ว่าพิษร้ายแรงขนาด ถึงตายได้เด้ ยุงลายก็ได้ ระมัดระวังนะพี่น้องเด้อครับเด้อ ตัวนี้นั่งคุกเข่าพี่น้อง ทิ้งน้ำหนักมาฝั่งขวาครับพี่น้อง โอ้ย อันนี้คือว่าผมจัดการครับพี่น้อง แต่ว่าเขาอาจจะยังบ่ตายดีพี่น้อง แต่ว่าสิไปจัดการอีกอยู่ครับ โอ้ย ยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย ยุงก็หลาย ยุงจะยุงลาย จะยุงรำคาญ ยุงหยังเต็มอยู่ กำแพงเพชรนี่ยุงหลายอีหลี โอ้ย ครับพี่น้องเด้อ ฝากเตือนภัยพี่น้องนะครับ ฝากเตือนภัยแหน่เด้อ ลุกนั่งเนี่ยก็อย่ารำคาญอย่าหนีกันนะพี่น้อง มันปวดครับ ปวดแฮง อดทนถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ ปวดก็ปวด ยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย โอ้ ยุง ก็คลิปนี้บ่ค่อยสุภาพจักหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่าเอาเท้ามาโชว์เด้อพี่น้อง อย่าว่ากันนะครับเด้อ อย่าว่ากัน อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อครับ เอามาเตือนภัยพี่น้อง อยู่ในบ้านแท้ๆก็อย่าคิดว่าสิปลอดภัยเด้อครับ ในห้องพี่แพรพี่พราวเนี่ยเคยมีตะขาบตัวน้อยเด้อพี่น้อง ที่ว่าตัวน้อยกว่านี้ครับ แล้วก็แมงป่องแมงงอดพี่น้อง เคยเข้าไปเด้ ขนาดอยู่ในห้องนี่ปิดประตูห้องนะครับ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าเขาเข้าไปได้จั่งใด เคยตอดพี่แพรพี่พราวหลายเทื่อเด้อ แมงงอดตัวน้อยๆนี่ครับ แมงงอดตัวน้อยเจอกันบ่อย บ่อยอีหลี อยู่ในห้องน้ำก็เจอกันบ่อย อยู่หม่องกลอนประตูนี่แหละ เฮาจับปึ๊บตอดเฮาปั๊บ เร็วขนาดพวกนี้ ทั้งแมงงอดแมงเม่าครับ หน้าฝน ตะขาบ สัตว์มีพิษต่างๆ เริ่มออกมาแล้ว มื้อนี้ฝนตกอย่างหนักพี่น้อง ก็สิท่วมฮูท่วมฮังเขาแล้วครับ เขาก็ต้องหาหม่องอยู่ใหม่ก็ธรรมดาแหละพี่น้อง แต่เขามาอยู่ผิดที่จักหน่อยครับ แต่ว่าผมเข้าห้องน้ำผมก็ประมาทเลินเล่อจักหน่อย คือบ่เปิดไฟนั่นล่ะพี่น้อง เข้าห้องน้ำอยู่ในบ้านเจ้าของก็ต้องเปิดไฟพี่น้องเด้อครับ เตือนภัยนะครับพี่น้องเด้อ ต้องเปิดไฟครับ เปิดไฟให้เห็นว่ามีอิหยังบ่ บ่มีอิหยังบ่อยู่ในบ้าน อยู่ในห้องน้ำครับ ประมาทเนี่ย ประมาท คือผมเนี่ยพี่น้อง ประมาทเสี้ยววินาทีครับนี่ เห็นบ่นี่ โทษถึงขาบวมเลยพี่น้อง เท้าบวมนะครับนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขึ้น มันปวดตุบๆ ขึ้นมาแต่ละบาด โอ้ เจ็บถึง เจ็บจี๊ดถึง ปวดจี๊ดจี๊ดถึงใจ เจ็บจี๊ดถึงใจเลยพี่น้อง ตุบๆ ตุบๆ เลยพี่น้องเอ้ย ของบ่มีต้องเจอเองพี่น้อง รสชาติของความเจ็บปวด แต่ก็อย่าเจอซะดีกว่าครับ มันเจ็บครับกด โอ้ย พี่น้องเอ้ย อดเอาเด้อ อดเอาเด้อ ดึกแล้ว ถ้าอดบ่ไหวก็โรงพยาบาลแท้ๆ ล่ะครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย ปวด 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 นี่พี่น้องเบิ่งใหม่ครับ นี่ครับ ทีแรกก็จะเป็นสีหนังเด้อพี่น้อง พอจะโดนตอดก็จักหน่อยครับ เลือดก็ค่อยซึมออกมาเลยพี่น้อง ตัวนี้ซึมออกมา ซึมออกมาครับ สักพักก็เป็นจับเป็นก้อนสีดำ อุ้ย พิษเขาจิแล่นเข้าร่างกายผมเนี่ยปวดตุบๆ ตุบๆ เลยพี่น้องเอ้ย ฝากพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง ฝากเตือนภัยด้วยครับพี่น้องเด้อ หน้าฝนกับสัตว์มีพิษเด้อพี่น้อง ระมัดระวังดีๆ เด้อครับพี่น้อง อย่าประมาทคือผมเด้อพี่น้อง ประมาทแค่เสี้ยววินาทีครับ โทษฐานเท้าบวมขาบวมเด้อพี่น้อง เจ็บปวดสุดๆ ครับนี่ ภาวนาจะให้เจ้าของอย่าแพ้พิษเด้อครับพี่น้อง โอ้ แพ้พิษนี่บ่อยากคิดสภาพเจ้าของครับ นี่ขนาดเท้ายังบวมขนาดนี้ครับ ถ้าแพ้พิษสิขนาดไหนพี่น้อง ไปครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้อง